ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมิน การเตรียมความพร้อม ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมิน การเตรียมความพร้อม และพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย นายณัฐพัฒน์ วรพิมพ์รัตน์ วิทยาลัยเทคนิคพิบูลมังสาหาร สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ประวัติส่วนตัว นายณัฐพัฒน์ วรพิมพ์รัตน์ เกิดเมื่อวันที่ 4 กันยายน 2521 ปัจจุบันอายุ 43 ปี ที่อยู่ปัจจุบันบ้านเลขที่ 21 หมู่ 11 ตำบลกุดประทาย อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาเมื่อปีพุทธศักราช 2533 สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น เมื่อปีพุทธศักราช 2536 โรงเรียน 60 พรรษา วิทยาคม อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี สำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ สาขาช่างก่อสร้าง ในปีพุทธศักราช 2539 วิทยาลัยโปลีเทคนิคภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี สำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาขาช่างก่อสร้าง ในปีพุทธศักราช 2541 วิทยาลัยโปลีเทคนิคภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี วิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาวิศวกรรมโยธา เมื่อปีพุทธศักราช 2546 มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ประวัติการรับราชการ ได้รับการบรรจุและแต่งตั้งเป็นข้าราชการครู ในตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2564 วิทยาลัยเทคนิคพิบูลมังสาหาร สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ภาระหน้าที่ด้านการสอน สอนวิชาอาชีวอนามัยและความปลอดภัย ระดับ ปวช.1 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สอนวิชาการประมาณราคางานโยธา ระดับ ปวช.2 4 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สอนวิชาวัสดุก่อสร้าง ระดับ ปวช.1 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สอนวิชางานไม้ระดับ ปวช.1 และ ปวช.2 18 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สอนวิชาสำรวจเพื่อการก่อสร้าง ระดับ ปวช.2 5 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สอนเครื่องจักรกลงานโยธา ระดับ ปวช.1 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ รวมทั้งหมด 31 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย 1. หัวหน้าแผนกวิชาช่างโยธา 2. ผู้ช่วยหัวหน้างานอาคาร 3. ครูที่ปรึกษานักเรียนระดับปวช.ช่างโยธา 1/1 1/2 4. ตรวจเวรยามรักษาการ 5. ครูเวรสแกนหน้าทุกวันศุกร์ องค์ประกอบที่ 1 การประเมินผลการปฏิบัติตน 1. วินัยและการรักษาวินัย ผู้รับการประเมินมีการแสดงออกทางอารมณ์ กิริยาท่าทาง และการสื่อสารได้ถูกกาลเทศะ ต่อผู้เรียน ต่อผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และบุคคลอื่น ปฏิบัติตามกฎระเบียบ หลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับการเป็นข้าราชการครู ตลอดจนปฏิบัติตนตามกฎหมาย 2. คุณธรรมจริยธรรม ปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่ตนนับถือ เข้าร่วมศาสนกิจของศาสนาอย่างสม่ำเสมอ เห็นความสัมพันธ์ของจารีตประเพณี วัฒนธรรมท้องถิ่น วัฒนธรรมของชาติ มีจิตบริการ และจิตสาธารณะ 3. จรรยาบรรณวิชาชีพครู มีการพัฒนาวิชาชีพและบุคลิกภาพอย่างต่อเนื่องให้มีความสำคัญ กิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพครูสม่ำเสมอ มีความมุ่งมั่นพัฒนาความรู้ ความสามารถของผู้เรียน รักและเมตตา เอาใจใส่ช่วยเหลือผู้เรียนทุกคนด้วยความเสมอภาค ประพฤติปฏิบัติตนเป็นที่ยอมรับของผู้เรียน ผู้บริหาร เพื่อนร่วมงาน ชุมชน ผู้ปกครอง ไม่ปฏิบัติตนที่เป็นผลเชิงลบต่อกาย ใจของผู้เรียน ทำงานกับผู้อื่นโดยยึดความสามัคคี เกื้อกูลซึ่งกันและกัน ใช้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่เพื่อพัฒนาผู้เรียน วิทยาลัย ชุมชน ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข 4. การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ผู้รับการประเมินมีความรู้ ความเข้าใจ นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียน ใช้กับภารกิจที่ได้รับมอบหมาย รวมทั้งนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ 5. จิตวิญญาณความเป็นครู ผู้รับการประเมินเข้าสอนตรงเวลาและสอนเต็มเวลา ตระหนักในความรู้และทักษะที่ถูกต้อง รวมถึงสิ่งที่ดีๆ ให้กับผู้เรียนด้วยความเสมอภาค เป็นธรรม รู้จักให้อภัย ปราศจากอคติ ช่วยเหลือส่งเสริมให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จตามศักยภาพ ความสนใจ ความทุ่มเท เสียสละในการจัดการเรียนรู้ ปลูกฝัง เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้เรียน 6. จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ผู้รับการประเมินมีความมุ่งมั่น ทุ่มเทในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้เกิดการพัฒนาในวิชาชีพ และให้สังคมยอมรับ ประพฤติปฏิบัติตนในการรักษาภาพลักษณ์ของวิชาชีพ ปกป้องป้องกัน มิให้ผู้ร่วมวิชาชีพ ประพฤติปฏิบัติในทางที่จะเกิดภาพลบต่อวิชาชีพ จัดกิจกรรมส่งเสริมให้ผู้รู้ค้นหา สร้างสรรค์ ถ่ายทอด ปลูกฝัง และเป็นแบบอย่างที่ดีของเพื่อนร่วมงานและสังคม องค์ประกอบที่ 2 การประเมินผลการปฏิบัติงาน 1. การจัดการเรียนการสอน มีการนำผลการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด มาใช้ในการจัดทำรายวิชา และการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เลือกใช้สื่อเทคโนโลยีและแหล่งการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ วัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีที่หลากหลาย โดยคำนึงถึงคุณภาพของผู้เรียนทั้งด้านผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน 2. การบริหารจัดการชั้นเรียน มีการจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ กระบวนการคิด ทักษะชีวิตของผู้เรียน ดำเนินตามระบบ ดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยมีการศึกษา และการรวบรวมข้อมูลผู้เรียนรายบุคคล เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน อบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมที่ดีงาม 3. การพัฒนาตนเอง การมีส่วนร่วมในการพัฒนาสถานศึกษา และชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ มีการทำงานเป็นทีม ร่วมมือร่วมใจ เพื่อบรรลุเป้าหมายร่วมกัน สร้างเครือข่ายทางวิชาการ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับคนในแวดวงอาชีพครู ร่วมกันพัฒนาสื่อการเรียนรู้ตลอดการพัฒนาเครือข่ายทางวิชาการ มีการพัฒนาเพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ ด้วยวิธีต่างๆ อย่างเหมาะสม มีส่วนร่วมในชุมชนแห่งการเรียนรู้ มีความรู้ ความเข้าใจในภาระงานของสถานศึกษา งานบริหารทั่วไป งานบริการวิชาการ งานกิจการนักเรียน งานบริหารทรัพยากรบุคคล งานบริหารงบประมาณ 4. การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ผู้รับการประเมินสามารถใช้ภาษาและเทคโนโลยีในการปฏิบัติงานตามภาระหน้าที่ที่รับผิดชอบ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการการประเมิน การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วยเป็นอย่างสูง ข้าพเจ้า ผู้รับการประเมิน ขอน้อมรับคำติชมจากท่านคณะกรรมการทุกท่าน เพื่อนำไปปรับปรุงพัฒนาให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ขอกราบขอบพระคุณครับ